มันจะต่อยโดนหน้าโดนตาอย่างเงี้ยเรากังวลไหม
แน่นอน โดนแน่นอนขนาดซ้อมก็ก็ช้ำกันมาแล้ว
เนี่ย
หมายถึงเชียร์โดนแน่นอน
เจี๊ยบนี่แหละโดนแน่นอน เป็นเพื่อนกันค่ะเป็นเพื่อนกันแต่ว่าเออบนบนบนเวทีเราคือนักกีฬา เราทำตามกฎกติกาทุกอย่างไม่มีออมมือ
แล้วเราจะมีเวลาซ้อมไหมคะเข้าเวรอะไร
ก็เนี่ยแหละยากมาก
พี่เชียร์เขาเป็นนักกีฬาด้วย
ใช่ก็คือเอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดคนดูอ่ะยังไงจะก็เป็นมวยรองเพราะว่าก่อนที่จะมารายการเนี้ยจะไม่ได้ออกกำลังกายมาแล้วสามปี
อ่า
เออจริงๆสามปีก็คือแค่เดินธรรมดาก็เหนื่อยแล้วอะแล้วพอมาตอบรับรายการนี้คือก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทำให้เจ๊กลับมาดูแลสุขภาพกลับมาดูแลร่างกายเราอีกทีนึงแล้วก็เหมือนกับว่าได้ได้พบกิจกรรมใหม่ที่เราชอบเพราะว่าต่อยมวยเนี่ยเอาจริงๆคือเจ๊กลับมาอีกครั้งคือจะขึ้นเวทีนั้นใช่ไหมได้มงกุฎอันนี้จะมาคว้าแชมป์ก็เหมือนเป็นความท้าทายอีกครั้งหนึ่งคือจะรู้สึกว่าความท้าทายเนี่ยครั้งแรกคือตอนสอบหมอ ครั้งที่สองคือตอนประกวดนางงาม อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะคว้าชัยชนะในฐานะนักมวยมาให้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่กลับมาอีกครั้งแบบเหมือนมีไฟในตัวเองอีกครั้ง
ลองซ้อมแล้วเป็นไงบ้างคะพี่เจี๊ยบ
อุ้ยเหนื่อยมาก เหมือนจะตาย คือทรมานจริงๆ แล้วก็มันไม่เหมือนตอนเราอ่านหนังสือสอบ คือเราอัดได้อ่านหนังสืออะเราแบบอ่ะสมมติจะสอบแล้วเราอัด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 ไม่หลับไม่นอนอย่างเงี้ยได้ แต่ต่อยมวยอะอัดปุ๊บเจ็บ อัดปุ๊บเจ็บนี่และเจ็บเข่าเจ็บอะไร แล้วพอเราเจ็บเราก็ซ้อมไม่ได้ มันเลยต้องเป็นการ balance แล้วก็เป็นการที่เราต้องวางแผนดีๆลำบากมากคือ ถ้าจะเห็นใน story จะมาหาคุณหมอบ่อยมาก เพราะนี่ก็เพิ่งตอนตอนแรกเจ็บเข่าก่อนโควิดเจ็บเข่าอ่ะ
ถอนตัวไหมคะ
พอตอนแรกก็คิดคิดสักพักมันท้อนะ มันท้อมากเลยก็มีคิดว่ามาทำอะไรอยู่วะอะไรเงี้ย เจ็บเข่าเสร็จพอโควิดไม่ได้ต่อยไม่ได้ซ้อมมาทำงานหนักมากใช่ไหมไม่ได้ซ้อมหายไปเลย พอกลับมาซ้อมทีเหนื่อยเหนื่อยอีกแล้วพอเจ็บเข่าเสร็จเจ็บนี่เจ็บแขน เจ็บนม เจ็บอกเจ็บ
กว่ากว่าจะได้ขึ้นชกคือเจ็บทั้งตัวแล้วนะทีเนี้ย
เจ็บทั้งตัวแล้ว เจ็บครบทั้งตัวแล้ว เชียร์มันยังล้ออยู่ทุกวันเลยมึงนี่ทำบุญมั่งปะเนี่ยเจ็บอะไรนักหนาเนี่ย เจ็บทั้งตัวจริง
เจ็บจากอะไรอ่ะพี่แจ๊บกล้ามเนื้อหรือว่า
โดนโดน
ใช่แล้วคือเราเหมือนเราเป็นผู้หญิงในทีมใช่ไหมเวลาลงนวมต่อยกับผู้ชาย แล้วคือผู้ชายตัวใหญ่นี่โดนพี่ทัน ตอนแรกโดนปุ๊บโดนต่อยนมเข้าไปแล้วคิดว่าเจ็บนมโอ๊ยหายใจไม่ออก ที่ไหนได้
เขาลืมไปว่าเราเป็นผู้หญิง
ไม่คือเขาต่อยเบาของเขาแต่มันคือหนักสำหรับเราไงพอมันลงกันแล้วพลาดโดนปึ๊กทีเดียว ตอนแรกจะก็ เจ็บอะเราก็คิดว่าไม่เป็นไรแต่สักพักมันเจ็บขึ้นเรื่อยๆหายใจไม่ได้ ไปทำงานโรงพยาบาลเขียนเอ็กซเรย์ให้ตัวเองไปฟิล์มหน่อยซี่โครงหักปะวะจริงๆพอจริงๆอ้าวไม่หักไม่หักแต่ว่าเป็นกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันมันเจ็บแล้วมันเจ็บนานเนี่ยก็กลับมาเจ็บอีกรอบแล้วก็คือจะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยากท้าทายมากยากกว่าหลายๆอย่างที่เคยทำมาเลย
แล้วในภาวะที่มันเจ็บแต่เรายังต้องซ้อมเรื่อยๆมันจะไม่มีผลอะไรใช่ไหม
มันมีผลไงคือถ้ามันต้องวางแผนเลยแบบ ยิ่งจะใกล้ต่อยแล้วอะแล้วพอเราเจ็บเราก็ไม่อยากหยุด พอเราไปซ้อมมันก็เจ็บหนักอีกแล้วเราก็กลัวว่าถ้าเราไปซ้อมแล้วถ้าเจ็บหนักจนเราต่อยไม่ได้จะทำยังไง
คิดว่ามันจะคุ้มกับร่างกายเราไหมอะ
อ๋อถ้าเรื่องค่าตัวไม่คุ้ม <laughs> ไม่คุ้มอยู่แล้วยังไงก็ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มแล้วตอนนี้
อันนี้คือศักดิ์ศรีล้วน
แค่ค่ารักษาก็หมดแล้วมั้งเนี่ย
ความท้าทายมันคือความท้าทาย
ความท้าทาย
มันคือความท้าทายกับการพิสูจน์ตัวเองและอยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนเป็นอะไรก็ตามหรือว่าเป็นใครอะไรก็ตามอยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆทุกคนว่าเราสามารถทำได้อย่างเจี๊ยบเป็นหมอได้เป็นนางสาวไทยได้แล้ววันนี้เป็นนักมวยได้เออ
ล้วน
เออหรือว่าเราจะใช้ลูกเล่นอะไรไหมแบบ
แน่นอน ภายนอกขนาดแม่ยังบอกว่าเชียร์อยู่ทางไหนแม่จะไปพนันลงด้านนั้น
แม่ลงทางเชียร์แล้วเรียบร้อย
เออแม่ทางเชียร์แล้วแต่ว่าคนอื่นไม่เชื่อมั่นไม่เป็นไรเราเชื่อมั่นตัวเองก็พอ
เอ้ยอ่ะถามเรื่องเรือนหอหน่อยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ๆตรงค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เอาเนี่ยกะว่าจะเอาค่าต่อยมวยไปโปะเรือนหอแต่หมดแล้วรักษาตัวเองหมดแล้วตอนนี้ก็
รักษาตัวก่อนรักษาตัวก่อน แฟนเราว่าไงบ้างคะเป็นห่วงไหมเอ่ยต้องต่อยมวยต่อยมวย
โอ้โหเขาคือจริงๆต้องขอบคุณเขามากเพราะว่าจริงๆแล้วถอดใจไปพอหลังช่วงโควิดแล้วเอาจริงๆถอดใจแล้วก็แบบ ไม่ยอมแพ้แล้วอ่ะไม่เอาแล้วคือแบบ ไม่น่าจะไหวแล้วเพราะว่าแบบร่างกายเรามันมันไม่ได้ฟิตอยู่แล้วแล้วพอหยุดไปมันก็แบบกลับมาเหนื่อยกลับมาอะไรอีกเวลาก็ไม่มีทำงานทำหลายอย่างตอนนี้ถ่ายหนังอีกคือแทบจะไม่มีเวลาคือแทบจะยอมแพ้แล้วอ่ะแต่มีเขาเนี่ยแหละที่ที่คอยดูแลเราจนเราต้องแบบเฮ้ยเราต้องกลับมาสู้อ่ะแบบเจ็บนู่นเจ็บนี่อ่ะเขาว่าถึงขั้นแบบไปซื้อหนังสือแล้วมานวดให้ว่าแบบจะดูตรงไหนนวดเท้าให้ ไปอยู่ห้องเช่าก็กวาดบ้านถูพื้นซักเสื้อผ้าให้อะไรอย่างเงี้ย
เช่าอยู่
เฮ้ยคือมันลำบากจริง
ทำไมต้องอยู่ห้องเช่าอ่ะห้องเช่า
ทำไมห้องเช่า
ลำบาก
อ่ะ
ทำไมใช้คำว่าห้องเช่า
จริงเพราะ ช่วงเพราะว่าบ้านยังไม่เสร็จแล้วก็มีแบบมันลำบากอะเดินทางไม่ไม่ถนัดก็มีช่วงนึงไปอยู่แถวค่ายพี่แมทอย่างเงี้ย
อ๋อไปซ้อมจริงจัง
เออ ไม่คือมันเดินทางไม่ได้ไงเพราะว่ามันไกลมากทำงานคือพอไปอยู่ก็ไม่ได้ซ้อมนะ แทนที่คิดว่าจะอยู่จะซ้อมไม่ได้ซ้อมแต่ตอนนี้ย้ายออกมาแล้วได้ได้ที่อยู่ใหม่ละ
แล้วใกล้ใกล้ได้ยังคะเรือนหอ
เออแผนบ้านมันจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ยังไง
เจอจริงๆคือต้องเสร็จตั้งแต่สิงหาแต่ตอนนี้มี delay
ที่แล้ว
delay นิดหน่อยก็น่าจะเสร็จประมาณพฤศจิกาต่อยเสร็จน่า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 จะได้อยู่
เหลือเหลืออะไรอะพี่เจี๊ยบตอนเนี้ย
งบ ติดอะไร
เหลือเงินทำให้เหลือเงินเลยตอนนี้
ยังขาดอะไรอยู่ในบ้าน
ขาดเงินขาดเงินทำสวน
ไม่ไม่ในในบ้านในบ้าน
อ๋อก็คือไปไปต่อไม่ได้อย่างนี้เหรอ
กำลังทำพวก built-in อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สวนเพิ่งรู้ว่าดินก็แพงมากเหมือนกัน
อ่าช่วงนี้ต้นไม้ก็
ดินนี่คือ ต้นไม้นี่แพงมากเลยตอนนี้เอาหญ้าก่อนแล้วกัน
เห็นว่างบงบบานไปไกล
ใช่ใช่ใช่คือตอนแรกก็กะว่าจะไม่เอาสวนแต่พอเห็นสภาพแล้วมีแต่ดินที่มันโคลนแบบ
อืม
เดินเข้าไปแล้วเท้าจมอ่ะก็แบบเฮ้ยไม่ได้มันต้องมีมันต้องมีมันต้องมีต้นไม้สักหน่อยก็กำลังหาโปะอยู่ค่ะตอนนี้
เห็นว่าบ้านก็คือบานปลายไปแล้วเลย
เกินมาเยอะ
อ๋อแน่นอนบานมากเลยบานจนไม่รู้จะบานไหนมา
เท่าไหร่แล้วคะตอนเนี้ย
อู้ทะลุไปไหนเราไม่รู้อย่าไปถามมันเลย
หลาย เกินจากที่เราตั้งไว้เยอะมากไหม
เยอะ แบบค่าที่เราไม่คิดอ่ะมันแพงแบบแอร์อย่างเงี้ยเราไม่ได้คิดว่ามันจะแพงแอร์ค่ากระจกค่ากรอบกระจก
แล้วทุกอย่าง
ค่าดินอ่ะดินอ่ะตอนเด็กๆที่เรามาปั้นปั้นควายเล่นกันอ่ะแบบไม่
ใจเรื่องดินนะ
ไม่คิดว่ามันจะแพงนึกออกไหมแต่พอเอามาถมบ้านโอ้โหแพงมากแพงแบบ
มันต้องซื้อ
ยี่สิบสามสิบล้านสี่สิบล้าน
ประมาณเป็นสิบล้านแต่ไม่ถึงสามสิบ
ที่อันนี้คือที่เกินหรือว่า
รวมทั้งหมดเกินเหรอ
อันนี้
ทั้งหมด
คะพี่เจี๊ยบ
ทั้งหมด
รวมรวมทั้งหมดรวมทั้งหมด
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงสามสิบ
ที่มันเกินไปตอนแรกคิดว่าสร้างบ้านเจ็ดแปดล้าน
อ๋อก็เกินมาหลายล้านอยู่นะพี่เจี๊ยบ
เดี๋ยวเกินเกินหลายเท่าตัวเลยนะเนี่ย
ก็เท่าตัวแล้วนะ
เท่าตัวเลยเท่าตัวไม่มันมันรวม built-in รวมเฟอร์นิเจอร์รวมทุกอย่างรวมทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยดินด้วยรวมดินดินแพงมากตกใจ
แล้วมันยังต้องเสียอะไรอีกไหมคะพี่เจี๊ยบที่
เสียเสียก็เสียเรื่อยๆตอนนี้ก็เสียดินแล้วเดี๋ยวทรายอีก
มันเรื่อยๆตามความต้องการของเราได้ปะ
หิน อะไรนะคะ
มันเรื่อยๆตามความต้องการ
เอาจริงๆอะแต่ว่ามันอยู่ที่เรามากกว่าว่าเราอยากเลือกขนาดไหนแต่พอดีทุกคนอะพอสร้างบ้านก็จะเจออย่างนี้ว่าเฮ้ยสร้างบ้านทั้งทีครั้ง
ก็ต้องให้ดี
เออครั้งเดียวเนาะ
เดียวมันก็ต้อง คือเราไม่ได้สนของแพงนะเราสนของที่มันดีแล้วอยู่ทนเพราะเราไม่ใช่แบบว่าอยากอยู่แล้วปั๊บแป๊บเดียวหลังคารั่วพื้นผุอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกของที่มันแบบทนไปเลย
บ้านเสร็จแต่งเลยไหมคะ
ถ้ากฎหมายออกมาก็แต่งอืม
ก็คือรอกฎหมาย
มองเรื่องการ
เรา
อย่างเดียว
จดทะเบียน
กฎหมาย
ใช่ใช่ใช่
อะไรต่างๆด้วยเนาะ
แต่ว่าก็ต้องออกมาให้มันมันเหมาะสมด้วย
อืมอันนี้รอลุ้นอยู่ขนาดไหนคะกับเรื่องกฎหมาย
ก็ก็ก็รอค่ะรอจะว่าเชื่อว่าทุกคนที่ที่ที่เป็นเอ่อเพศอื่นก็รอเช่นกันทุกคนแหละรอหมดแหละ
แล้วถ้าถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามแผน
เออ บ้านเสร็จแล้วแต่อันนั้นก็ยังยืดยาวออก
กฎหมายก็ยังเออ
ไม่เป็นไรรอเงินก่อนรอเงินก่อน
ไปอีก
เอาอีกแล้ว
มีกฎหมายพี่อาจจะไม่มีเงินแต่ง ค่ะ
แต่เขาก็โอเคใช่ไหมถ้าแบบกฎหมายมันยังไม่เรียบร้อยหรืออะไรอย่าง
โอเคใช่ค่ะโอเคก็ตอนนี้เราก็อยู่กันไป
ก่อน
อยู่กันไปก่อนสู้เอาเอาอันนี้ให้ชนะก่อนนะ
อืม
เอาต่อยมวยให้ชนะก่อนตอนนี้
เอาเป็นเรื่องเรื่อง
เอาเป็นเรื่องๆก่อนหลายเรื่องมากตอนนี้
โอเคขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะอย่าลืมมาเชียร์นะใส่เสื้อขาวทุกคนนะอย่าเห็นนะใส่เสื้อสีอื่น
พี่เจี๊ยบแล้วตอนนี้คือคืออยู่โรงแรมหรือคอนโด
เจ็บลงลงมาข้างล่าง
ไปอยู่
หรือ
ของเช่า
อยู่ไปห้องเช่า
เลี้ยงห้องเช่าดูแบบว่า
ห้องเช่าแบบโอ๊ยเป็นโรงงานไป
ต้องปล่อยบ้าง
เหมือนเหมือนเมียเช่าไหม
เหมือนสาวโรงงานเลยอะ
อยู่ห้องเช่า
อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างงี้หรอ